เป็นอาหาร
구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคในการเก็บปลาหมึกไว้ทานนานๆนะคะ ในกรณีที่เราไปตลาดนะคะ เราไปซื้อปลาหมึกมาเยอะๆ เราทำครั้งเดียวทานคงไม่หมดนะคะ เราก็มีวิธีในการเก็บ รักษาไว้ทานนานๆได้ค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เมื่อเราไปเดินตลาดนะคะ เห็นปลาหมึกสวยๆก็อยากได้นะคะ อยากซื้อมากักตุนค่ะ ก็ซื้อมาเยอะเราทานครั้งเดียวไม่หมด เราก็ต้องมีวิธีในการจัดเก็บนะคะ เก็บรักษาเพื่อไม่ให้เสียของค่ะ โดยนำเอาปลาหมึกนั้นมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เอาเครื่องในออกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เวลาล้างนะคะ ก็เราจะใส่เกลือ ลงไป แล้วก็ขยำขยำเพื่อไม่ให้เมือกข้างในมันออกค่ะ หลังจากล้างเสร็จแล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นพอประมาณค่ะ แล้วก็ ปล่อยให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นก็นำเข้าถุงเก็บใส่ช่องฟรีซไว้รับทาน เวลาเราต้องการทานนะคะ ค่ะสำหรับอันนี้เขาก็เรียกปลาหมึกเหมือนกันนะคะ แต่ว่า มีหัวกลมๆแล้วก็ ขายาวๆค่ะ เวลาล้างก็ใส่แป้งนะคะ เพื่อให้เมือกข้างในเขาหลุดออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือขยำขยำเพื่อให้เมือกนั้นหลุดออกมาค่ะ จากนั้นเราก็ใช้น้ำล้างให้สะอาดนะคะ หลังจากล้างน้ำให้สะอาดแล้วเราก็จะปล่อยให้สะเด็ดน้ำก่อนค่ะ สำหรับปลาหมึกนี่เราจะไม่ซอยนะคะ เราจะแช่เป็นตัวเลยค่ะ หลังจาก สะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงเอาเข้าช่องฟิต เก็บไว้ทำอาหารต่อไปค่ะ สำหรับปลาหมึกอันนี้นะคะ ถ้ายังไม่ตายเขาชอบทานกันสดๆเลยค่ะ เขาบอกว่าทานแล้วมีพลังนะคะ หลังจากเราซอยเสร็จแล้วเราก็จะบรรจุใส่ถุงค่ะ ปล่อยให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ บรรจุใส่ถุง ถุงนั้นก็เก็บใส่ช่องฟิตไว้ รับประทานต่อไปค่ะ เวลาเราเอานำออกมาทำอาหารนะคะ ก็ยังสดเหมือนเดิมค่ะ ไม่ รสชาติไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำเอาสาระดีๆมาบอกเพื่อนๆในการเก็บกักตุนอาหารทะเลไว้ทานนานๆนะคะ โดยไม่เน่าเสียง่าย ก็หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับประโยชน์จากคลิปนี้บ้างนะคะ ก่อนจากกันก็ขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ